ຍັງບໍ່ເຊື່ອຢູ່. ຂ້ອຍຊິຂາຍໄດ້ ອັນນີ້ເຈົ້າມາບູຊາເອົາແຕ່ພະຂ້ອຍລະລ່ະ.
ເອົາໃນພໍ່ນ້ອງແພດ ກວດນ້ຳໃນພໍ່ນ້ອງແພດ.
ນີ້ ພະອັນນີ້ແຫຼະຂ້ອຍຊິຂາຍນີ້ນະ ບອກໃຫ້ຄົນບ້ານສະຫວ່າງມາຊື້ເອົາແດ່ເດີ. ຄັນບໍ່ໝົດໄດ້ຄົນອັນນີ້ນະ ຂ້ອຍໄປເຮັດ ຂ້ອຍໄປທຳລາຍໄດ້ພະອັນນີ້ນະ ວ່າຂ້ອຍຊິທຳລາຍສິ່ງແນວໃດ ບໍ່ເທີດ ແຕ່ວ່າຂ້ອຍທຳລາຍບໍ່ເປັນຊະວ່າ ພະອັນນີ້ນະ ຢ້ານບໍ່ເຫຼືອ.
ຢ້ານບໍ່ເຫຼືອບໍ່?
ຂ້ອຍຕົ້ນພໍ່ເຖົ້າຊື່ໆ ເຂົາຢູ່ໃນວັງນ້ຳ.
ເອົາໄວ້ໃສ່ກະເປົາໄວ້ ເພິ່ນປົກປັກຮັກສາເຮົາໄດ໋. ເຮົາບໍ່ແຂວນກໍໃສ່ກະເປົາເງິນໄວ້.
ກະເປົາເງິນກໍເງິນເຮົາກໍເສຍອີກ ພໍ່ເຖົ້າລັກເຊື່ອງໄວ້ ມື້ເຊົ້ານີ້ກໍເສຍອີກ.
ດຽວບ່າວຊິລົງສຳພາດບ່າວບອດກ່ອນເດີ.
ໂດຍ ເອົາ
ນີ້ເຮົາມີເງິນ 4,000 ກີບນີ້
ລົງສຳພາດບ່າວບອດ
3,000 ກີບນະ ເຫັນເງິນເຮົາມີແຕ່ 3,000 ກີບ ແລ້ວມີເງິນຫຼຽນແດ່ຢູ່
ມາຢູ່ແຄ່ລຳງົວບໍ່?
ບໍ່ສາເຫດ
ນີ້ເງິນຫຼຽນກູນີ້
ສາເຫດທີ່ໄດ້ລຳງົວຍ້ອນຫຍັງ?
ເຕັງ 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 ເຕັງ.
ຫຼຽນ
ຕຸເລງ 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 ຕຸເລງນະ.
ປ້າ ຫຼຽນນີ້ເກັບໄວ້ສະບາຍ. ເປັນໄດບໍ່ເທີ ຊຸມື້ນີ້ນອນຫຼັບສະບາຍຢູ່ບໍ່? ໂອເຄຢູ່ເນາະ. ຕິດຕໍ່
ໃສ່ຂີ້ສີຂ້ອຍເອົາໄວ້ໃນນີ້ໄດ້ເທີ.
ດີມົກດີໃຈນຳບໍ່ເທີ?
ບໍ່
ດີໃຈ.
ຂີ້ສີເຂົາວ່າຊິໄປຂາຍມື້ເຊົ້ານີ້ ເອົາຜູ້
ປາດໂທ້ ແມ່ນຫຍັງສະບາຍຫັ້ນນະ?
ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ຍັງມີເຫົ່າ ຂ້ອຍຕິດເຫົ່ານີ້ນະ.
ໝາກພຸ້ງ ເອົາມາແຕ່ໃສໝາກພຸ້ງນະ?
ຂ້ອຍຊື້ເອົາ.
ເດັ່ນ
ງາມບໍ່?
ງາມ ງາມ ງາມຄັກ. ເອົາມາເຮັດແບບໃດນັ້ນນະ?
ເອົາມາເປົ່າຫຼິ້ນ ເອົາໄວ້ໃຫ້ລູກຂ້ອຍຫຼິ້ນ ຄັນຂ້ອຍມີລູກ.
ໄວ້ໃຫ້ລູກຫຼິ້ນ.
ເອີຍ ອັນນີ້ຜັກຄະຂ້ອຍຊິແກງໃສ່ກັບໜໍ່ໄມ້. ໝາກຫຼິ້ນໄມ້ນີ້ຊິເຈົ້າ ວິທີສູດຊິເຈົ້າກິນນີ້ ຊິກິນແນວໃດຈັ່ງຊິມີພະລັງ?
ກັດກິນໂລດ ກວບໆກິນໂລດ.
ກັດໂລດ. ແມ່ນ ກິນແບບດິບຫຼືສຸກ?
ດິບນີ້ແລ້ວ.
ແບບບໍ່ເຜົາເລີຍບໍ່?
ແມ່ນ.
ບໍ່ແມ່ນ.
ເຮັດໄດ້ຊະ?
ເອົາໄປຜ່ານນ້ອຍໆ ນ້ອຍໆ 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 ແລ້ວເອົາໄປຕຳ
ກິນ
ຕຳໃສ່ກະປູນ້ອຍ ຄືໝາກຂາມນີ້.
ຂົມແລ້ວ.
ຮັບຮອງວ່າບໍ່ຂົມ.
ບໍ່ຂົມບໍ່?
ບໍ່ຂົມ ແລ້ວກໍໝາກດອກແຄນະ ກໍຍັງໃຫ້ເຮົາຕຳຄືໝາກຖົ່ວນີ້.
ຕກແຊບບໍ່ບັດນີ້?
ສຸດຍອດ.
ບໍ່ເຄີຍກິນຄັບ. ເຮັດຫຍັງຫັ້ນນະ? ໄປເລາະຮອດນ້ຳຂອງ ເຫັນບໍ່? ເຫັນຫຍັງແດ່ໄປຮອດນ້ຳຂອງນະ?
ອ້າຍ ເບິ່ງຫຼາຍໂອ້ຍເບິດ.
ສະບາຍ.
ເອີຍ
ເຈົ້າເຫັນຫຍັງແດ່ໄປຮອດນ້ຳຂອງນະ?
ຂ້ອຍໄປດູດຫີນກັບຜູ້ບ່າວ.
ໄປດູດຫີນ.
ເຈົ້າລັກຂ້ອຍ.
แม่นน่ะ
หอมห้อย
โอ้พระ
ขารอด
ดีใจบ่สมัยได้น้ำได้ในนี่
เลย
ดีใจเนาะ
โอ้ก็เป็นซิวในที่โซอีกแล้ว
อย่าลืมขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่เพิ่นเด้อ
เลย
ห้องน้ำห้องในอยากได้อยู่บ่
อยากได้ โอ้ยเจ็บศพ
เอ้าโซเป็นหยังน่ะ สมมุติว่านี่บ่เทิด เจ้าขุดได้บ่ห้องน้ำนี่ ขุดได้เนาะ แต่ว่า
เอารถจกมาจกเอาแล้วนะจกจากซองบ่วงสามสี่บ่วงก็ได้เลย
แม่นบ่
แม่น
เดี๋ยวมื้อหน้าเดี๋ยวข้อยสิซื้อ จกเนาะกับส่วน
ไม่มาเทิดบ่
นี่
มาเทิดคุดได้อยู่บ่
บ่เทิดขุดห้องน้ำเราว่า
ได้ได้ได้
ไอร่อนอยากจ้างเฮา
ขุดได้เราว่า
คิดว่าว่าได้ก็ว่าว่าได้อย่างไก
จะมาจื้อเฮ้ยให้เฮาไปขุดสร้างนะเฮาบ่ขุดเนาะ
เจ้าเราเพิ่นว่าเอ้ามาเทิดคือบ่เว้าคือบ่ปากว่ะ
<laughs> เออบ่เทิดยังใช้สมาธิหยิบมัน
เฮ็ดหลักคูบบ่
จากคุบโอ
มาคอยสิยิ้มให้มา
้
หืม
มาคอยยิ้มให้มา คอยยิ้มแหงเป็นคะแนนเจ้าจับ
อ๋อเมียสิซอย
เอา
อยากซอย <laughs> อยากซอยทั้งบ่เทิดเพิ่น
เอ้ยพูด
หลังคุบพี่น้องเอ้ย
ทำไปเรื่อยๆ อ่า
แนวเจ้าเห็ดบันนี่เนาะแทงเอาบันนี่โลดคอยนะ
มันยากเอาใส่ไม้ก่อน
ไปแทง บ่คอยแทงเอาแบบนี้โลด
เออ เอ้ยพี่น้องเอ้ย
โอ้ ย เบิ่งใหม่นะ
เบิ่งใหม่นะมาเจ้าเห็ดบ่เป็น
เถียงกันว่าผู้นั้นเฮ็ดเป็นผู้นี้เฮ็ดบ่เป็นบัด
เดี๋ยวคอยลงไปเบิ่งน้ำบาดาลก่อนเด้อเพจเด้อ
ว่า
ย่านว่าน้ำเพิ่นเบิดได้
แม่นแม่นได้ไปตัดเจาะให้เพิ่นนี่เด้อติดจักให้เพิ่นนี่
โดย โดย
เอ็ดดี
เอาพี่น้องเอ้ยให้สองผัวเมียเพิ่น อยู่นำกัน
บ่แม่นดังกวบได้ดังคุบไปนี่เลยได้
ดังคุบนั่นแล้ว กวบเอา
ดังครบแบบนี้
เออเนาะ
ผูกผ้าอะไรกันนี้ใช้เอาก็ได้นะ
เวลาฝนตกบ่บ่เถิดออกไปก้านกบแบบนี้บ่
อืม
เออก้านตะเก้าได้บ่
มา
ได้ไหม
ได้อยู่เนาะ
ตอนพอตกลิ้นน่ะ
กบออกหลายเนาะ
อโปโตรีบแทงไปหาจับเอาบ่ได้อุดกบนะ
โอ
คอยมักไป้จับ
นะใกล้ๆนี่กว่า
โอ้ยอยากเสื่องกูเป็นนะมึงนี่ ทักมาวะ
เออ
ทักมาวะ
พักแล้ว
ทักไปนี่บะ
ไปเรื่อยๆสุด
ไปบ่ได้ไปบ่ได้มันความน้ำบวิดความน้ำบวิด
เออแต่
เห็นไหม
เสียงดังวุ่นๆพี่น้องเอ้ย
เห็นไหม
เอ้าเดี๋ยวพ่อแพทย์สิ ขออนุญาตลงมาก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
จับนี่ บอยเทสให้นี่เออเข่งๆเด้อ
เอาบอส มาว่านี่
ชักเมาไปเรื่อยๆ
เออพุ่น เฮ็ดเป็นสาวใบก็ได้เนาะสาวใบ
เลย
ซอยกันจับซอยกันเฮ็ด นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอาห้ามเขาอะไรไหม
คือว่าอยากได้อยากมีอยากเฮ็ดอยากเป็น
เป็นจังไดอันนี้
เอ้าได้มาเคียบพร้อมบ่สบาย
มาเคียบมาได้ใช้นะ
พุ่นนี่พุ่น
อ๋อต่อ
มาเคียบมาเก็บไม้พัก สะอมพักสะอมบ่
ซอยกันเฮ็ดกันทำเป็นได้ที่นอนใหม่รับดีอยู่บ่
บอ
เป็นอะไรจังว่าบ่รับ
ไอ้เธอเอามานอนนำ
รับไปใช้ซะ
เราไปเล่นผู้สาว
ว้าย
อ้าวไกลแค่ไหน
แล้วแต่บ่หลังคุบนะ
ยัง
ยังอยู่
โอเค มากดดันเพิ่นบ่เชือกว่ะ เอามาเด้อ ได้เชือกเอาเชือกว่ะ มัด
กระทาปลู
เป่ายังอ่ะ
เนาะ
เพิ่นจะได้นอนเมื่อคืนนี่บ่ได้พันดีบ่ไอ้เทิด
ค่อยๆนึง
คือเก่า
ไว้ดีๆได้มีดคอยนะ
อ้าว มัดเลยนี่
แต่อยังนี้จะหน่อยก็มัดใส่นี่กระโลงตาโลงมัน
ยิบไปแล้ว เฮ้ยหาเชือกเลย
ได้
นี่ชุกมันนี่เอ้ยนั่นแหละ
เอา
บ้าบ้าบ้า เสื้ออันนี้นะ ตูดก้นมาให้มันแหลมๆก่อน แล้วก็ใส่ใหม่เลย
แบบนั้นบอก ดูในยามีบี หาซื้อกันแน่นี่ โอ้ย
กอกเงาขนาดปะนี่ฮะ โหดลีปะนี่ฮะ ทำ ทั้งเบิดทั้งสองใช้ว่าสิเลิกว่าสิเช้านะสบาย โอ้หนาวบ่ได้บ่
แห้งนำปุ๊บ
ว่าดอกว่าได้ก็ดี พอว่าสิซา มันยังนำอยู่เนาะ
จะเมาเอา
อย่าเมา สูบได้บ่จะเมากะ มักอยู่บ่
เพิ่นแห้งสมัครแล้วเพิ่น
อย่าเมาอะไร ห้ามใช้ประตองจิกบ่เพิ่นมักนะ
ทำไปตองไหน
โอ้ยเขาได้เงินอีกแล้ว
เงินมาใช้น่ะเลขออกบ่
แมน
เอามาตอน
ไปเห็นได้นานนะ
ไหน
อ่านอาหารนะ เห็นยังนานนะ นี่เขาอยากนอนนี่
ว่า
อันนี้เขาจะปูผ้าห่มนอนนี่ เขายังนอนอยู่ว่ะ นี่
นี่จังไดเราหยิบหลังคูบอยู่
เออไอ้เธอเชื่อเงินอยู่
จังหน่อยไผใหม่อันบ่นอนนะฮะสูบยากินก้อนจึงไปนอนนะ
บอกคอยนอน
มันใหม่มุ่งนะฮะ
โอ้ไม่
โอ้ยขอยามันใหม่มุ่งเด้ข่อยมึงแน่หั่นนะ ระวังใหม่มุ่งเด้อ
โอ้ไม่มึง
เออเนาะ ย่านใหม่มุ่งเด้พี่น้องเอ้ยผู้ นอนจุ้ยสูบยาจุ้ยอยู่ผู้พี่น้องเอ้ย ย่านใหม่มุ่งทางบ่าวไผนี่ฮะทางสบายเพิ่นว่าบ่ใหม่บ่ใหม่ สิยาบ่ที่จ้างเงิน100,000ยาหามื้อ
บอก
บ่ยา มื้อละ20,000ยังบ่ยานี่พี่น้องเอ้ยถ้าเป็นบ่าวไผนี่ยาแหละบ่าวไผมื้อละ20,000นี่ใครมีผู้จ้างนี่ ยาสูบยานี่ อันนี้จ้างให้ยาก็บ่ยา เป็นจังไดคือบ่ยา ยาบ่ได้บ่ ยาบ่ได้
เลย
อ๋อเธอ ระหว่างยากับบาเทิดนี่เลือกที่เลือกนี่เลือกเอาตัวไหนเลือกเอายาบ่หรือเลือกเอาบาเทิดนี่
เดี๋ยวเอายาดีกว่า
เอ้าบาดนี้บาเทิดเฮ็ดจังไดบาดนี้ฮะ บ่ ระหว่างยากับเจ้านี่ เมียว่าเลือกเอายาบาดนี้ฮะเฮ็ดจังไดเจ้าอ่ะ คิดหนักแน่เนาะแบบนี้เนาะ
ยาบ่ได้บ่
บอก
ยาบ่ได้
ไอ้แม่และไอ้แม่เรายาสูบยาสูบ เราเลิกได้เราก็เป็นพระ
โอ้เจ้าได้ค่ะ
คอยเลิกก็ได้คอยจะเอาเราก็ได้
เราบ่ได้ บัดบ่เทิดเด้บ่เทิดไว้
อ้าวสิคอยเป็นคนซัวนำกันก็ไอ้เธอคอยอยู่นำกันได้
เอ้าคือว่าในนั้นน่ะนะ <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย ว่าไปแล้วบัดนี้ฮะ พี่น้องทางทำ ทางทีมจอน้ำบาดาลกัน ได้จักเม็ดแล้ว ฮอดระบได้เช้าแล้ว ใกล้แล้วชะเนาะ ยังเหลืออีกแต่10พี่น้องเอ้ย10ปลายเมตร เลิกชุดนี่เคยจ้อนี่ จักเม็ด
50
50คุ้งเท่านั้นเนาะ ข้างกายให้แนะนำบ่แซ่บบ่
บ่แม่นรถเฮาเจาะบ่ได้ฮอดพุ่น
รถน้อย
โอ
สูงสุดก็หาได้แต่50นะ
้ ได้แต่50บ่คันว่า35นี่ก็ค่า35น้ำแซ่บเลย
ได้จักแท่งแล้วนี่
10ด้ามแล้ว
10ด้าม 10ด้ามกับ20 เมตรเนาะ
20 เมตรแล้ว
เออโอเคแล้ว
ไวดีเนาะ เท่าไวดีพี่น้องเอ้ย
เล่าต่อเดี๋ยวเล่าต่อมันอ้าว
บอกไปนี่ บอกไปนี่ว่า
เราจังหน่อยพิดกันเล่าเรื่องแบบนี้นะ
นะ อ่า
จังหน่อยทีมงานที่แตกข้อกันเรื่องนี้มันเป็นเรื่องลับให้
อ่า
เว้าขวัญเจ้าอยู่นี่
ไม่ยังอะนะ
ว้าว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 
เว้าขวัญเจ้าว่าเจ้าอันหนวดยาว
ไง
ประตู ว่ากันยังอะนะ
ฮะ
มีเรื่องลับ
เรื่องลับบอกให้แน่
มื้อหน้าก่อนจังสิเล่ามานี่มันนั่นอิ่มแล้วเนาะ
แมน
โอ
อิ่มน้ำสำราญแล้ว
้ยอย่า อิ่มน้ำสำราญได้กับเล่าให้ฟังแน่ตุ อย่าฮู้ได้อข่อยมาตับหลังบ่ทันหมู่นี่
บ่แล้วแนวบ่สมควรเล่าเฮาก็บ่เล่าเนาะบ่บอด
แม่นแม่น
บ่ได้ เอาบ่ควรผิดหวังกันได้หมู่คู่ฮะ
เนาะ
อ่า
ปิดบังกันยังบ่
มันมีเหตุผลอยู่นี่ก็ได้
อันนี้
เรื่องสิเฉลยเลยบ่วะ
อย่าเว้าเด้อ
เอาขอเสียง
ขอเสียงโหวตบ่ให้
เฉลย
ขอเสียงโหวต
เฉลยครับ ให้รับไปก่อนนี่บ่
บอกขอเสียงโหวตว่าให้เล่าบ่แพทย์หรือบ่ให้เล่าเลยนะไผสิหลายคน
เล่าเรื่องหยังอะนะ
ให้คนโหวตนะสองคนเอาเว้าเลขกับเว้าคำไผ
เอา โย้ย ก็เท่ากันแล้วน่ะ
เท่ากันด้วย
เว้ารีบบ่ให้โบสเว้าของไผมาจากโบสอีกก็บอกไผไอ้ผู้ผมข่อยเว้า
เอา โอ้โห
เจ้าใช้ไอ้เทิดนะ เจ้าไอ้เทิดไอ้เทิดน่ะลงมาล่ะให้เราเป็นคนตัดสินไว้ให้เรา
โอ
อ่า
้
คนกลางเนาะ
สามคนพอดีสามคนนี่
เอา
ห้องเราลงมา
แม่นแม่น อาเทิดอาเทิด มานี่มานี่มานี่ อาเทิดลงมาดูนี่ ลงมานี่ว่าเพิ่นสิให้ถามเพิ่นมีเรื่องสิถามนี่
ให้บ่เทิดตัดสินบัดพี่น้องเอ้ย
ตั้งนาทีแล้วเบาดิ
16 18ของเจ้านะ
เออ
ยังเล่าทันอยู่วะ
แม่น
ไว้พอกันคลิปหน้าปุจัก
เอา
เฮ็ดแบบรุ่นบ่
เรา พอลูกแพทย์อยากพังหรือบ่ได้อยากพัง
อยากพังอยากพังข่อย
ใจ
อยากพัง
อยากรุ่น
สิขาดแล้วว่าเดี๋ยวนี้
แม่น ใจสิหืดสิขาดละ
เอายับมายับมายับเอาเทิดให้บ่เทิดนั่งฮะ
มามามา อ๋อเย็นเย็นเย็น
บอกเพิ่นนั่งบอกเพิ่นนั่ง
บ่เทิดมานั่งนี่
นั่งมึง
เออนั่งนั่ง
เพิ่นมีเวียกสิถามนะ
เอา
เอา
ค่อยนะ
เอาไอ้เทิดมอดกอกยาจะไว้ก่อนเออป้าไว้วางใดวางหนึ่งก่อนก็ได้
เออได้จะจังสูบไหม
ค่อยนะเดี๋ยวนี้นะมีเรื่องลับ แล้วพอแพทย์นะอยากพัง
เรื่องลับเกี่ยวกับข่อยนี่นะ
แล้วเบ้า
ค่อยเราบ่อยากให้บอก
เบาลี่เราบ่อยากให้บอก
เว้าเลยเราบ่อยากให้บอกอันนี้นะแล้วขอความคิดเห็นจากเจ้าให้โหวตเสียงคนสามคนโหวตนะ
ตกลงน่ะ
ว่าสิให้บอกหรือบ่ให้บอกให้บอกพ่อแพทย์นะ
สิให้บอกบ่
ว่ายบอกแล้วเนาะ
เอ้
เอ้
ย
ย
บอกกับไพ่ดิ
บาดเรื่องลับจะถูกเปิดเผย
เดี๋ยว บอกมันผิดกันนะตุ
เรื่องลับจะถูกเปิดเผยแล้ว
เพราะว่า
ความลับมันบ่มีใน
เรื่อง
อ้าวตู้กำไพได้
โลกดอก
แนวมันจะผิดกัน
โหวต
เพราะ
นะ
ไปแบบไร
ว่า เรื่องหมู่คู่นี่คันว่าแนวมันบ่เป็นความลับนี่เฮาบ่ควรลับได้เฮ้ยพอบอกก็บอก
เจ้าไป
นะ
กันได้
เอาเจ้าสิให้บอกหรือบอกคันบอกไปดิญาติพิกันละพึ่งละพืชได้ดิ
เพราะว่า
อาจจะบ่ได้ ออกมาไว้แบบนี้ได้ดิเนาะ
เอาสิให้เล่าหรือบ่ให้เล่าดินี่สรุปนะ
เอาไอ้กำไพสรุปแล้ว
เพราะว่า
บอกไพ่ตัดสินใจแล้วตอนนี้
เอาไปกำไพ บอกดู เล่าบ่
เว้าแล้วเว้าสู่กันฟังโลดเป็นจังไดเฮ้ย
โอ้ยตาดีใจแล้วได้เล่าบาดดิ
ไอ้เทิดก็บอกให้เล่าเลยบ่เนี่ย
เราเลยแล้วเนาะ
โอ้ยบ่บอสจิ
ห่างเคียง
เพราะว่า
บ่น่าพลาดเลย
เป็นหมู่เป็นทีมงานเดียวกันนี่นะ
เล่าบ่เบาเลย
สำหรับข่อยบ่อยากให้เล่าแล้วแต่ว่าเสียงส่วนมากเนาะประชาธิปไตย
เฮาสิรับกันไว้หยังอะ
ประชาธิปไตยว่าซั่น
เป็นจังไดพอรู้แพทย์มีความเห็นเจ้า
เอาข่อยพร้อมแล้ว
เอา
พอสิ
ให้เล่าหรือบ่ให้เล่า
รับแรกกันแท้ก็บ่
ให้เราพร้อมสิตั้งรับ
บอกกับไม้ก็ไปนั่งใกล้ๆกันนะเพื่อพังน้ำกันเลย
อะนะ
แนวใดก็รับได้บ่
เอาข่อยจะเป็นหลักฐานนำบัดนี้
อ่า
ข่อยจะเป็นหลักฐานทางนี้บัดนี้เอา
ดีหรือร้ายก็ข่อยสิ
พร้อมสิห้ามบ่
ยอมรับบ่พ่อเพชร
พร้อมสิครับ
เอาคันเว้าสั้นก็
สบายดีพี่น้องสบาย
เล่าเลยได้สนามบ่ปิดลับอีกต่อไป
หน่อย
เอา
ปิดหลับบ่ได้บ่บอดดิ
เพราะว่า เว้าบ่แม่นแนวนั้นข้อยก็อยากปิดอยู่เดี๋ยวนี้นะ
แต่ว่า
แต่ว่าเสียงโหวตเสียงโหวต
สามคนเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
เสียงโบสผู้ใดก็อยากฮู้แล้วแต่พอเดี๋ยวนี้
เลิกปิดบ่วะ
แม่นอยากฮู้พี่น้องเอ้ย
FC เพิ่นก็อยากฮู้นำกันคือกัน
ปิดไว้เลยปิดไว้เลย
ปิดไว้เลยเนาะ
อ่ะโอเคปิดไว้เนาะ
หรือว่าไอ้ที่อยากฮู้วะ
ปิด
FC เพิ่นก็อยากฮู้รอรุ่นคือกัน
บ่าวเธอก็อยากฮู้คือกันนี่ฮะ
ก็รีให้ปิดเดี๋ยวนี้นะ
อ๋อบ่ลีอยากให้ปิด
หากจะได้เว้าออกกล้องทำนี้แล้วนี่
โอ้ย
FC เพิ่นนั่น
ยังอยากฮู้แล้ว
ให้อยากฮู้แล้วเนาะเพิ่นด่าเนาะ
แม่น
มันเรื่องหยังเรื่องหยัง
บ่แม่นหน้ามาดไอ้เดี๋ยวนี้เอา
เออ
เจ้าอย่าไปถือชาข่อยได้บ่แพ้ได้
เลย
ที่ข่อยเว้าไปนั่นข่อยลืมคิด
ว่า
เนาะเอาให้บาบอสเล่าแล้วนะ
ฟังก่อนค่อยเล่านะ
เอาบ่
เราน่ะไม่ออก
ข่อยเล่า เบิดเปลือกแล้วเล่าเรื่องนี้
ก็คือในมื้อนี้
เล่าให้บาบอสว่า
โดย
ทางบ่วัดเองนี้เนาะ
จำบ่บ้าน
ได้อันชื่องัวมาลาบ
กินสู้กันกิน
สู่ทีมงานแล้วก็หมู่คู่ไอ้น้องเอากินในนี้
โอ้ดีบ่บอสดีดีดี
และพอกินอิ่มนำชำราญเป็นที่เหียบห้อยบาดนี้เนาะ
แม่น
ยังบ่พอบ่
เบาลี่แล้ว
บ่แม่นแนวนั้น
เบาลี่แล้วอดบ่ไหวแล้วเลย
หรือเป็นแนวไหนนี่เป็นแนวไหนบัดนี้
เดี๋ยวเขาให้กำลังใจแล้วกัน อย่าถือชากันเด้อเด้อใดก็ได้
สู้สู้สู้ เออสู้สู้สู้
จะได้
พอกิน
สู้สู้บ่แพ้สู้สู้
อิ่มนำชำราญแล้วเว้าเลยเพิ่นมาเล่าว่าวัด
หั่น
ว่า
ไหน
คล้ายๆว่าพอน้องแพทย์เป็นเจ้ามือ
ว่า
เป็นอะไรบัดนี้
มาเล่าว่าวัดว่าอันนั้นเดี๋ยวนี้นะ
ว่าหยังน่ะ
สิพร้อมสิพังอะไรบ่เอา
พร้อม
เกิดหยังขึ้นก็ต้องรับได้ได้
ต้องรับได้เดี๋ยวนี้นะ
โอ้ย ปิดหน้าก่อนบ่อยากพูด
เดี๋ยว บ่อยากเล่าอ่ะ
แต่ไหนก็รับได้พอน้องแพทย์บัดนี้หาเพราะว่ามันลง
ในเมื่อ
แม่น
ค่อยเป็นผู้ซื้อลาบงัวกินอิ่มนำสำราญไปที่เหี่ยมห้อยแล้วนะแม่นี่นะเนาะ
มาป่านนี้แหละเราอะ
อ่า
เรื่องราวมันก็มีอยู่ว่า เมาโอลิมาเล่าค่อยสองคนบ่านั้น
อ่า
เห็นว่าข่อยลงมาถ่ายบาบอสข่อยบอกจ้า
โอ้
ข่อยเล่าแล้วนะฮะ
แล้วล่ะ
จะเป็นได้บัด
เพิ่นเสียใจ
ว่าแนวไหน
ທີ່
ເອົາ ເລົ່າເລີຍບໍ່ດຽວນີ້ ເຈົ້າຊິເລົ່າເລີຍບໍ່ດຽວນີ້?
ເລົ່າເລີຍຫັ້ນແຫຼ້ວ.
ໂອ້ຍ ຂ້ອຍຖ້າຟັງ <laughs> ຈໍຢູ່ໄດ໋ນີ້ນະ.
ຂ້ອຍກໍວ່າ
ໃຈຈັບໃຈຈ່ອຢູ່
ຕັ້ງ
FC ດ່າກັນ
ໂອ້ຍ ຊິເລົ່າກໍບໍ່ເລົ່າ ທາງນີ້ລະ ຖ້າເຮົາຟັງຢູ່ເນາະ.
ໄອ້ເທີດກໍລົງມາເຖິງແລ້ວ ລາວຈະຄິດຮອດເມຍແລ້ວ.
ແມ່ນ.
ໄອ້ເທີດກໍຖ້າຟັງຖ້າລຸ້ນນຳກັນຢູ່ໄດ໋.
ແມ່ນ. ເວົ້າອີ່ຫຼີ ເພິ່ນບອກວ່າເພິ່ນເສຍໃຈນະ.
ໂດຍ.
ໃນທີ່ວ່າ
ຈະປູກ
ບໍ່ແມ່ນວ່າເສຍໃຈດອກ ເພິ່ນອັນ
ເປີດຄວາມລັບເນາະ.
ບໍ່ແມ່ນເຖິງຂັ້ນເສຍໃຈນະ ເພິ່ນກໍດີໃຈຫັ້ນລະ ແກມແບບວ່າ
ດີໃຈ
ເສຍຄວາມຕັ້ງໃຈເພິ່ນຈັກໜ້ອຍຊື່ໆນະ.
ໂອ້ ເພິ່ນວ່າຊື້ໝີ່ມາຂວດບໍ່?
ບໍ່ແມ່ນແນວນັ້ນ.
ແນວໃດ
ກ່ຽວກັບພໍ່ແພດລ້ວນ
ໆ. ແລ້ວເພິ່ນເລົ່າຄວາມລັບຂ້ອຍວ່າ
ຫຼາຍນາທີເຕີບແລ້ວຂ້ອຍເບິ່ງນີ້ ເຊົາປາຍແລ້ວ ເລົ່າ ເລົ່າ ເລົ່າ
ຟັງເນາະ.
ແມ່ນ.
ແນວໃດກໍພັງບໍ່?
ແນວໃດກໍພັງນະ.
ຢືນຢັນອີກຄັ້ງ ພັງອີ່ຫຼີບໍ່ດຽວນີ້?
ພັງ ພັງ ພັງເອົາ.
ຢືນຢັນອີກ.
ເລົ່າເລີຍຊະ ບ່າວບອດ.
ເອົາເປັນຄລິບໜ້າຊະ.
ບໍ່ຈ້າ.
ໂອ້ຍ
ໂອ້ຍ
ເອົາ ພີ່ນ້ອງ
ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ເອົາເປັນຄລິບໜ້າ.
ສະບາຍດີ
ມັນ
ສະບາຍດີເດີ ສະບາຍດີ.
ໂອ້ຍ ຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພພີ່ນ້ອງ ຖ້າລໍລຸ້ນນຳກັນຕອນຕໍ່ໄປວ່າວັດຈັກຊິເລົ່າຫຍັງສູ່ພໍ່ນ້ອງແຝດຟັງພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຖ້າລໍລຸ້ນນຳກັນທາງນີ້ ບ່າວເທີດກັບບ່າວໄພລໍໃຈຈົດໃຈຈ່ໍພີ່ນ້ອງ ສຸດທ້າຍໄວ້ຄລິບໜ້າ.
ພໍ່ນ້ອງແຝດກໍຈັ່ງໃດກໍຊິຕັ້ງຮັບໃຫ້ໄດ້ນະພີ່ນ້ອງ ວ່າຊິເປັນຂ່າວຮ້າຍຫຼືຂ່າວດີກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ຍອມຮັບຟັງບໍ່ພໍ່ແພດ?
ຂໍຕົວລາໄປກ່ອນ ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ບໍ່ໄດ້ ຄລິບໜ້ານີ້ພັງອີ່ຫຼີໄດ໋ຄລິບ.